สวัสดีครับก็มาพบกับผมช่องป๋าดากฟอร์จูเนอร์ครับ ตอนนี้ก็อยู่บนถนนซอยทองหล่อซึ่งตอนนี้ สถานบันเทิงสถานร้านอาหารผับบาร์ที่ซอยทองหล่อนี่ ก็ ปิดไปเรียบร้อยก็ถือว่า เหลือแต่ ร้านที่ เล็กๆน้อยๆแต่ว่าก็ได้แค่3 ทุ่ม ช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงสถานการณ์โควิดอยู่ ซอยทองหล่อก็ยังไม่คึกคักเหมือน ก็ยังไม่คึกคักเพราะปกติแล้วเวลานี้แถวซอยทองหล่อนี่ก็รถจะติดมาก เพิ่งจะเลิกงานครับเพิ่งจะเลิกงาน กำลังจะเดินทางกลับบ้านวันนี้ไม่ถ่ายให้ดูบรรยากาศ ด้านนอกก็ดูว่า แอดมินจะคุยเรื่องอะไรมั่ง ช่วงนี้ก็ถือว่า กรุงเทพก็ค่อนข้างโล่ง ไม่โล่งมาก เพราะว่า ก็น่าจะเนื่องมาจากสถานการณ์โควิดหรือเปล่าก็ไม่รู้หรือว่าโรงเรียนปิด อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกัน แต่คิดว่าน่าจะเกิดจาก ก็น่าจะสาเหตุจากทั้งสองอย่างก็คือสถานการณ์โควิดแล้วก็ โรงเรียนปิดด้วยโรงเรียนปิดเทอมด้วย ก็เลย ตอน ช่วงเวลานี้ก็ ถือว่า รถค่อนข้าง โล่งพอสมควร ธรรมดา ทองหล่อออกเพชรบุรีนี่ <coughs> สองทุ่มครึ่ง โดยประมาณนี้ก็ ถือว่ารถหนาแน่นอยู่ ก็ไม่มีอะไรเข้ามาทักทาย เพื่อนๆน้องๆ FC ที่เคยเข้ามาดูกัน อาจจะ ป๋าดากฟอร์จูเนอร์หายไปไหนนะ ก็ดีใจนะครับที่ยังมีคนเข้ามาดูอยู่ถึงแม้ว่าจะเป็นช่อง น้องใหม่ก็ ยังมีคนเข้ามาดู วันละคนสองคนสามคนก็ยังดีใจอยู่ ก็ดีใจนะครับที่ยังมีคนเข้ามาดูให้ ก็ต้องขอบคุณ คนที่เข้ามาดู ก็อย่างว่าแหละครับ ทำอะไรมันก็ ไม่ใช่ว่าจะประสบความสำเร็จ โดยเร็ว เพราะว่าช่อง YouTube ในประเทศไทยก็ค่อนข้างเยอะแล้วก็ แล้วแต่ว่าใครจะ ดูช่องไหน สำหรับของช่องป๋าดากฟอร์จูเนอร์นี่ก็ ไม่ได้เน้นทางไหนโดยเฉพาะเพราะว่า ก็ยังไม่ อาจจะไป วัดอะไรประมาณนี้ครับ ไปถ่ายวัดโน่นวัดนี่ให้ดู เพราะว่าก็อายุก็ค่อนข้างเยอะแล้วก็เข้าวัดหน่อยนึง ก็ ก่อนอื่นก็ ขอ ขอบคุณสำหรับ คนที่เข้ามาดู นะครับ ก็ขอย้ำอีกทีหนึ่งก็ขอขอบคุณ สร้างโบสถ์สร้างวิหารไม่ได้สร้างในวันเดียว สร้างกันหลายปีก็เหมือนกันครับ ก็ ในการทำ YouTube ก็ คงไม่ได้ ประสบความสำเร็จในวันเดียว ภายในปีเดียว ภายใน2 ปีอันนี้ก็ยังไม่แน่ใจไม่รู้ แล้วแต่ ดวง แล้วแต่ สิ่งที่เราจะนำเสนอ ให้ ทาง FC ทางคนดูเขาเข้ามาดูเรา แล้วแต่เราจะนำเสนอสตอรี่แบบไหนที่เราจะนำเข้าไปให้คนเข้ามาติดตามเรา อันนี้ก็ ยังไม่มีแล้วแหละครับแต่ว่าช่วงนี้ก็ยังทำงานอยู่ ก็กะว่าจะเกษียณอีกสัก2 ปีก็จะได้มีเวลาลุยเต็มที่ ช่วงนี้ก็ทำโน่นทำนี่ ลงไปก่อน ลงโน่นทำนี่ทำนี่ทำโน่นทำนี่ลงไปก่อน จะได้ ไม่ขาดช่วงขาดตอน เช่นตอนนี้ก็กำลังขับรถกลับบ้านนี่ก็จะ ไปถึงบ้านก็จะ รีบลง ก็จะลงเลยเพราะว่าวันนี้ไม่มีคลิปอะไรเลยตอนเช้า ถ่ายโทรศัพท์ร้อน2 นาที3 นาทีมันก็ตัด 2-3 นาทีมันก็ตัดก็เลย เดี๋ยวค่อย ว่ากันใหม่ อาจจะหาโทรศัพท์ใหม่หรืออะไรค่อยว่ากัน เพราะเรายังถือว่าเรายังไม่ได้ทำเยอะ ค่อยๆประคับประคองไปก่อน ได้เท่าไหร่เอาเท่านั้น นะครับ ขณะนี้เราก็อยู่บนถนนพัฒนาการ เลี้ยวซ้ายไปนี่ก็ตรงไปแล้วก็ พัฒนาการตรงไปก็จะออกศรีนครินทร์ไปนู่นแหละครับไปทาง ลาดกระบังอะไรไปได้หมดเลยครับแต่ว่า เราก็จะเลี้ยวซ้ายเพื่อที่จะ ออกด้านหลัง ม.รามคำแหง ซึ่งเป็นเส้นทางประจำที่เดินทางกลับบ้านทุกวันเลยครับ เพราะว่า ช่วงนี้ก็ถือว่าค่อนข้างสะดวกถนนหนทาง และยิ่งช่วง สถานการณ์โควิด อย่างนี้แล้วด้วย รถราก็ ค่อนข้างโล่ง เดินทางไม่ถึง30 นาทีหรอกครับ จากที่ทำงานถึงบ้าน เพราะว่า ช่วงนี้ก็ ถือว่า ค่อนข้างดึกหน่อยนึงก็ไม่ดึกหรอกคนกรุงเทพก็ถือว่าไม่ดึก ในช่วง2 ทุ่ม 3 ทุ่มนี้คนกรุงเทพก็ไม่ดึกหรอก ก็ยังเพิ่งจะเดินทางกลับบ้านกัน สำหรับคนที่เลิกงานช้าเหมือนผมนะ ข้างหน้านี้ก็จะเป็น มอรามคำแหง แต่ว่าเราจะไปหรือเปล่าดูรถสิ รถน่ารอไหมน่าไปไหม น่าวัดดวงไหม คิดว่ายูเทิร์นดีกว่านะครับ ยูเทิร์นเพื่อที่จะไปถนนพระราม 9แล้วก็วิ่งตรงออกไปทางนู่นเลย ออกไปทางสุวรรณภูมิเลยสนามบินสุวรรณภูมิ ให้ เดี๋ยวจะ ถึงสถานถึง มอเตอร์เวย์ไปสุวรรณภูมิ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดู สักหน่อยหนึ่ง ว่า ถนนสุวรรณภูมิ มอเตอร์เวย์สุวรรณภูมิไปชลบุรีช่วง ค่ำคืนนี้สวยงามอย่างไร เดี๋ยว จะรีวิวให้ดูนะครับ สำหรับบางคนบางท่านก็เคยเห็นแล้วล่ะแต่ว่าก็ อยากทำให้ดูอีกทีนึงอยากถ่ายรูปอยากถ่ายทอดให้ดูอีกทีนึง แต่ว่า พี่น้องฝั่ง ทางสปป.ลาวใครที่ไม่เคยมาทาง เส้นสุวรรณภูมิก็จะได้เห็น คิดว่าน่าจะ สวยงาม อยู่หรอกนะครับ ดีใจสำหรับคนที่ ยังมีงานทำอยู่ ยังพอได้เลี้ยงปากเลี้ยงท้องยังพอได้เลี้ยงครอบครัว ก็ดีใจด้วย สำหรับสถานการณ์อย่างนี้ รอบ3นี่รู้สึกว่าจะหนักหนาสาหัสเอาการเหมือนกัน สำหรับ เศรษฐกิจไทย เพราะว่าที่ทำงานของแอดเองก็ อยู่ในย่านธุรกิจ อยู่ในย่านเศรษฐธุรกิจของประเทศก็ถือว่า เงียบ รถ ปกติเนี่ยเยอะมาก แต่ช่วงทุกวันนี้ก็ ไม่เห็นรถติดมาหลายเดือนแล้ว ไม่เห็นรถติดมาหลายเดือนแล้ว <coughs> บางทีก็อยากเห็นรถติดนะครับเพราะว่า มันบ่งบอกถึงว่า เศรษฐกิจของเรามันยังเดินได้มันดีมันเดินได้ แต่ถ้ารถรามันน้อย การสัญจร รถไม่เยอะ การขยับขยายตัวการทำงาน ของพี่น้องประชาชนของประชาชนของคนใช้แรงงาน อย่างพวกเรานี่ ถ้า รถมันโล่งเกินไปมันก็ น่าจะหาย แต่ถ้ารถติด มันก็อาจจะหงุดหงิดหน่อยนึงแต่ว่า มันก็เป็นไปตามเศรษฐกิจ มันก็เป็นไปตามเศรษฐกิจถ้าเศรษฐกิจมันดีรถรา คนก็ใช้เยอะ มันก็เป็นเรื่องปกติสำหรับ เศรษฐกิจบ้านเรา วันนี้ก็มาบ่น พูดคุยกันให้ฟัง นะครับ อย่าเพิ่งรำคาญกันเลย ก็ สัพเพเหระ สิ่งละอันพันละน้อย ก็ พูดคุยสู่กันฟัง นะครับ นี่ก็เนี่ยปกติพระรามเก้านี่ก็ช่วงนี้ก็เอาเรื่องเหมือนกันแต่ตอนนี้ก็ แต่วันนี้ก็ไม่มีอะไร โล่งๆ เดี๋ยว จะรีวิวมอเตอร์เวย์ไป สนามบินสุวรรณภูมิ ให้ดูสักหน่อย นะครับว่าช่วงนี้ เป็นอย่างไร รถราเป็นยังไง รถก็น้อยแล้วนะครับรถก็น้อยมากถือว่าน้อยมาก ถือว่าน้อยมากสำหรับ มอเตอร์เวย์ กรุงเทพชลบุรีไปสนามบินสุวรรณภูมิ นะครับ เดี๋ยว เรารีวิว เส้นทางตรงนี้กันสักหน่อยนะครับตรง มอเตอร์เวย์ สักครู่ครับ ค่อนข้างเร็วหน่อยหนึ่ง มอเตอร์เวย์เขาวิ่งได้ก็120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง <laughs> ก็จะค่อนข้างเร็วหน่อยนึงไม่เป็นไร โล่งนะครับถือว่าโล่งถนนโล่งโล่งมาก มีรถ บางตา กล้องมัวหรือเปล่าครับ เดี๋ยวขอเช็ดหน้ากล้องหน่อยกล้องจะมัวๆหน่อย หรือว่าฝุ่นมันเยอะบรรยากาศไม่ค่อยดี ก็ดูรีวิวเส้นทางไปเรื่อยๆนะครับ สักหน่อยหนึ่ง สุวรรณภูมิ มอเตอร์เวย์ กรุงเทพชลบุรี พัทยา สวยงามตามท้องเรื่อง ก็ถือว่าเป็นถนนเส้นหนึ่งที่สวยงามนะครับสำหรับประเทศไทยเรา ซึ่งก็ได้รับการบูรณะอยู่ตลอดเวลา เพราะว่า ช่วงนี้ จากตรงนี้ไปถึงสนามบินสุวรรณภูมิเนี่ย ก็ถือว่าเป็นเส้นทางเสด็จพระราชดำเนิน ก็เลยมีการบูรณะเส้นทางอยู่ตลอดเวลาเพื่อที่จะให้ ถนนหนทางมา smooth ให้มัน ไม่มีคลื่นเยอะเวลาขึ้นสะพานขึ้น อะไรอย่างเงี้ยจะได้ ไม่เป็นที่ นั่นนะครับ ก็ถือว่าโอเค โอเคครับสำหรับคลิปนี้ ก็ไว้เพียงเท่านี้ สำหรับใครที่เข้ามาดู ก็ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานต่อไป ขอบพระคุณครับ